มีคำถามมาเกี่ยวกับการขยายพันธุ์เศรษฐีวินสันเนาะจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ไม่ไม่ได้มีตัวอย่างเยอะเนาะจริงๆก็อ่ะเป็นไม้ในกลุ่มเดียวกันแหละตัวนี้จริงๆแล้วจะเป็นวินสันจริงๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่ะจะเป็นหงสาหรือเปล่าลูกผสมหรือเปล่านะครับถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยเนาะ
อืม พี่เก้ไม่ได้แม่นเรื่องสายพันธุ์เนาะตรงนี้
อ่าใช่ครับจริงๆแล้วอ่ะมันมันขยายพันธุ์ได้เหมือนเหมือนกันหลายๆอย่างเลยเนาะไม้หลายๆชนิด
อ่ามาดูหน่อยค่ะพี่เก้
ใช่จริงๆแล้วตัววินสันเนี่ยครับเขาก็เป็นข้อเหมือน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 ต้นเสน่ห์จันทร์นั่นแหละที่ขึ้นไปแต่ด้วยด้วยเนื้อเขาอ่อนกว่าเนาะแล้วก็จริงๆเขาสามารถหั่นข้อได้เลยอย่างอย่างต้นเนี้ยผมหั่นข้อเห็นไหมครับ
อืม อ่าดูวิธีการหั่นข้อ
อ่าผมก็หั่นข้อวางไว้ในวัสดุเลยครับแล้วก็
อ๋อแล้วมันก็ขึ้นอย่างนี้กับ
มันก็ขึ้นอย่างนี้เลยครับ
ใบก้ามปูอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าง่ายๆเลยจะฉีดยาคุมราเข้าไปก็ดีเนาะอ่าจริงๆพอหั่นปุ๊บก็ผึ่งให้เขาแผลเขาปิดแห้งๆหน่อยแล้วค่อยเอาไปปลูกก็ได้
อ๋อ
นะครับก็คือวางไว้เขาก็งอกเองของเขาได้นะครับ
จริงๆพี่เก้ก็ดูจากเรื่องของใบออกมาก็ตีว่าเขามีตามีข้อตาอยู่
ใช่ ใช่ครับจริงๆก็คือ
แต่ละข้อ
ก็คือก็มาเป็นไม้ในในในลักษณะต้นทรงต้นเวลาเขาโตเขาเหมือนคล้ายๆเสน่ห์จันทร์เขาก็เขาก็ทำได้ได้เหมือนเสน่ห์จันทร์นั่นแหละแต่แต่ก็การหั่นข้ออย่างเงี้ยก็เหมือนการหั่นชิ้นตานั่นแหละ
อ
อ่าจืริงๆเราสามารถหั่นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมมองว่าการไปชำน้ำเหมือนเสน่ห์จันทร์ที่ผมทำคลิปก็ก็น่าจะทำได้
ม แต่ยังไม่เคยทำ
นะครับแต่ยังไม่เคยทำเนาะถ้าใครอยากจะลองก็ลองทำดูก็ได้เนาะ
อืมลองทำแล้วมาแจ้งด้วย
เนาะหรือไม่งั้นเดี๋ยวผมก็จะอ่ามาลองทำคลิปให้ดูก็ได้เนาะเท่าๆอ่า
ได้เลยได้เลยแต่อันนี้พี่เก้ก็คือหั่นง่ายๆเลยเขาก็ขึ้นแบบนี้เลย
อาหารง่ายๆก็วางเขาก็งอกอย่างนี้เลยใช่
เออเนี่ยอืม
ส่วนตอเราก็ ใช่ครับเห็นไหม อ่าเราก็ยกยอดแล้วก็ปล่อยตอไว้ก็ได้ครับปล่อยปอปล่อยตอมันก็จะงอกเหมือนต้นนี้เห็นไหม
อ่ามาดู รายละเอียดตรงตรงนี้หน่อยอันนี้ก็คือ
อ่านี่คือ อันนี้คือตอที่ผมเคยยกไว้แล้วเขาก็งอกไปหลายต้น
อ๋ออันนี้หนอนกินนะคะหนอนกินหนอนกินต้นนี้โอ้ไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวพี่เก้ทำจำนวนใหม่อ่ะพี่เก้มาดูหน่อย
ใช่ อ่า เห็นไหมจากต้นนี้ครับผมต้นนี้เขาก็คืออ่าเป็นตอที่เขาแตกเห็นไหมแล้วผมก็มีบ้างตอไว้
เออ
เห็นไหมเขาเขาไหลออกมาเนี่ยผมก็มีบ้างตอไว้ให้เขาแยกหลายๆตานะครับ
อืม อือหือ
คือไม่ให้เขากดกันเนาะพอเวลาไม้พวก
อ๋อนี่บั้งตาอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ใช่อ่าเขา
บั้งหรือว่าขาดเลยพี่เก้
บางเขาไม่ให้บางโทษทีตัดขาดเลยครับเขา
ตัดขาดเลยนะทุกคนไม่ได้บั้งนะตัดขาด
ใช่ เพราะเขาเขามีรากอยู่แล้วที่เขาไหลอยู่กับพื้นเนาะไปไป
อ่าแล้วก็ลากเป็นอิสระแต่ละข้อเลย
ใช่ผมก็ยกยอดไปแล้วผมก็บัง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 ทิ้งไว้เขาก็แตกไปหลายต้นอยู่ในตอนนี้เนาะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจริงๆแล้วการขยายพันธุ์ของเศรษฐีวินสันก็คล้ายๆกับเสน่ห์จันทร์คล้ายๆกับตัวไหนได้อีกพี่เก้
อ่า อ่าครับ ใช่ส่วนยอด อ่าส่วนยอดก็คล้ายๆ aolocasia ก็ได้ครับส่วนยอดก็เอาไปชำน้ำที่ผมเอาใช้เนาะก็ชำน้ำก็เป็นเป็นรากเป็นต้นใหม่ไปแล้วนะครับผม
อืม เออก็ง่ายๆก็ไม่มีรากก็ชำน้ำเหมือนกัน
อ่าเหมือน ใช่เหมือนกันเลยไปชำน้ำก็ได้ถ้าชำทรายมันจะเรียกรากได้ช้าเนาะบางทีเขาจะทิ้งใบเยอะแต่ถ้าชำน้ำเขาจะไม่ค่อยทิ้งใบแล้วเขาก็จะ
อืมถ้าชำน้ำไม่มีรากก็ชำได้
จะ ใช่ไม่มีรากก็ชำน้ำจริงๆก็ใช้หลักการเดียวกันกับเสน่ห์จันทร์ได้เลยเนาะแต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งถ้าใครไม่เคยเลี้ยงวินสันเนาะวินสันยางเป็นพิษมากนะครับผม
อ
อ่าเพราะฉะนั้นควรระวังในเรื่องของยางกระเด็นเข้าตาโดนมือนะครับ
ืม
แนะนำใส่ถุงมือยางเนาะหรือไม่งั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
อืม อืมอืมอืมต้นนี้นี่เดี๋ยวต้องทำจำนวนใหม่
อ่า ใช่
นี่ไปไปไปเอามาเพื่อทำคลิปเลยนะปกติอันนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้พี่เก
เนาะ อยู่ในซอกในที่จัดสวนอยู่นี่แหละครับ
อุ้ยน่าดูนางอ่ะ นางหนอนลงหรือเปล่าเนี่ยน่าจะหนอนลงมีหอยด้วยอุ้ย
อ่านี่มีหอยมีหอยทากด้วย
I love you นี่ นี่โชว์เลยกินโชว์เลยไหมเนี่ย น่าจะขึ้นมาเฉยอืมโอเคโอเคสรุปนิดนึงค่ะพี่เจ้
อ่า เนาะ โอเค จริงๆแล้วครับขยายพันธุ์เหมือนเสน่ห์จันทร์เลย จริงๆเขาก็เป็นลักษณะเป็นเป็นข้อเป็นข้อไหลขึ้นมาก็ยกข้อลอยๆขึ้นอย่างเงี้ยคล้ายกันเลยเราสามารถหั่นข้อตาก็ได้
อืม
หรือจะหั่นเป็นท่อนวางก็ได้
อืม
จริงๆค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวเชียวเนาะเพราะว่าจริงๆด้วยตัวอ่าเขาเรียกนะตัวของวินสันเนี่ยตัวยางเขาเป็นพิษอยู่แล้ว
อืม
ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหนูแมลงมางัดมากัดกินเนาะ
อ๋อเออเข้าใจเลย
โอเคนะ
get เลย get เลยค่ะอ่าได้คำตอบแล้วนะ
โอเคครับผม
โอเคค่ะ